มึงจำหอมกันเด้อ
โอ้ได้อีกแล้วอู้นี่ตัวหนึง
ว่าแล้ว
โอ้ย ตัวนี้บ่ทันสูบ่ทันเปิดปากอยู่นะ
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบปอกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมอยู่ทงบึ้งบูนครับมื้อนี้หาป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผมพี่น้องเบาอีสานโอโมเนาะก็มา
สวัสดีครับ
มื้อนี้วันหยุดเนาะวันหยุดแต่เราไม่หยุดนำหน้าโดยลุงแบงค์ครับ
สวัสดีครับ
เสียงดังฟังชัด
สวัสดีครับผม
เบาเบาเบาดังค่อยใหญ่โอเคเอาครับผมพี่น้องครับ
เอาสวัสดีครับพี่น้องเฮ้อตรงข่าวให้ลูกแบงเราเราลงไป อยู่เทิงบ่ได้พูนเห็นคุ้ยไรบ่ได้เห็นคุ้ยไรอ่านอ่านกินแต่คุ้ยจะอ่านอ่านทางด่างอยู่ได้ยังไงโอ้
ไปครับผมพี่น้องครับ ลุยฮึบฮึบไปครับผมลุยลงแบ่งลงไปแล้วโอ้ยสปอร์ตดีป่าหลายเย็ดน้ำหมักจับหลายครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องถอยล่ะ
เนี่ยเสียว่าเสียไปล้อมหัวฮะเขาว่าเสียไปล้อมหัววะ
วาดบ่ถือมันตีนี่
เอาจับเกาเนาะพี่จะได้ไหม
คือมี
โอ้เอาจับลายไป
เรียกให้มันครับผมปลาขาวอีไทยหนึ่งแต้มนะครับ เอาแม่หมานมันไว้ก่อนไปครับผมพี่น้องเขาใหญ่ไหมไหมอื้อโอ้ทางเขาเคยลงประจำตัวแถวนี้ไปครับผมพี่น้องครับ ขอดุดปลาไปก่อน หลอดไปครับผมพี่น้อง
โอ้บริหารเอวพังเลยบ่ได้ทำงานเอวโดดแต่สีนี้มันเจ็บแอว
ปลาขาวเอียงขึ้นแลนคักแต่ฮึเอ้ยยะบรรยากาศนะครับผมพี่น้องเอ้ยน้ำไม่น้ำไม่น้ำตกมาใหม่ว่าหันโอ้บกแหงโอ้อายบ่ได้เอาสวิงมานำนายเนาะโอ้โหลุงแบงสู้เหรอครับ
โอ้ย
หินแห้งอยู่เลย ถอนกำลังแล้วครับผมบ่ได้เลยป้า น้ำบักจับกะไร
หนังบ่เดียวตัวดิหนังบ่เดียวตัวดิเฮ็ดได้น่ะ
ไป ไปไม้ไม้กันครับ เนี่ยเห็นยังลูกแบงไอ้ยะน้องเดี๋ยวเฮาเฮ็ดกับเขาวกับน้ำกินก่อนครับผมต้มป้ามะขาวไทยครับป้าอันนี้ต้มจังสีเลยครับ เป็นตัวไปเลยไม่ต้องเอาขี้ออกเด้อรับรองแซ่บมันจะขมหน่อยๆ
ต้มลงไปสดขมๆนี่ขมเถี่ยขมเถี่ยละ
เอียงขมครับ
ขี้ปลาแต่ว่าปลาเสี่ยมข่อยจ้องเด้อข่อยคนเฒ่า
โอ้คนแถวเขียวบ่ดีเนาะ
เขียวเขียวบ่ดีกลางกลางไร
บ่ว่าแต่สิว่าแต่สิจ้องหนามบ่จ้องหนามบ่ได้บ่ครับพอได้สด
ไปสร้างแต่
ตอนมาตอนครับ
เสียบแต่น้ำกับตอนแล้วกันตุ่ม
ตัวนี้เขาก็ย่างปลาอยู่ไหนเอิ้นปลา
ปลากา
ปลากาครับแซ่บ
อันพูดน้อยๆนี่ก็เคลียร์แต่หอยเนาะ
มากโพดเอาหอย
คนมักหอยเนาะ
นะครับผมพี่น้องครับ
หอยใหญ่เฮาหน่อยก็อยู่นี่แหละ
ปลากา ตอนนี้ตามันบ่ท่านขาวอยู่ดิตาขาวก็กินได้ล่ะ
โอ้ สิ สิตีบัดสุนวยเลยบ่หอยก็ได้
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
โอ้ยตัวนี้บ่ทันสูบ่ทันเปิดปากอยู่น่ะ
มันไอ้แล้วมันฮุกกลับไป
ฮะ
ตัวนี้หอยไง
หอยไง
มันหุบบ่
แม่นตกเปิดเอา
หอยไปได้มันหุบไปจังดิคือบ่ตีออกคือบ่ตีออก
หอย หอยไงเอ็มอะ
หรือตีออกติด่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีบ่
เออตีออกไอ้พี่น้องเบิ่งนั่นเออ้
เอ ยใหญ่ยัดว่า
เออ ตีออกสิได้ไหมพูด
ตีเหรอใหญ่ยัดว่า
เฒ่าแก่เฮากำลังเฮ็ดเจียวโจรว่าซั่น
เจ้าโจรครับ
มันเป็นลักษณะจังไดครับเจียวโจร
แจ๊คเดี๋ยวเลยต้องพาเอิญผู้เฒ่าพาเอิญเจ้าโจร
มา
เดือดร้อนแต่โจร
พี่ นี่ครับฟังเพนพี่น้อง
อืมกันว่าไม่คดกับว่าคดบ้านค่อยโจร
ฟังเพนฟังเพน
ผักเวน
อืม
ผักเวนจากสดๆเลยนะครับผมนี่จากห้วยจากอันถ้ำพุ่นเนี่ยถ้ำบึงบุญพุ่นเนี่ยเจียวโจร
โอ้จาก จากท่าม อืม
คือตักปลามา
เอาก็มาคุลีคุลีแหละพี่น้อง
ก็เลยใส่บักแจว
อืมอืม
มาเบิ่งป้าห้องไห้เด้อครับเด้อ
อืมนี่คือเจียวโจร
คิดละอืม เอาน้ำใส่เนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นแค่นี้แต่น้ำเพิ่นว่าใส่ได้หลายเนี่ยเพิ่นว่า
อืม
งานมันต้องใส่หลายอยู่สิตัว
นี่จะได้ต่อไป
โอ้ยนี่แต่ว่าแก้วเลยเข้าไปเลยโอ้แซ่บพี่น้องกินข้าวพักเท่านี้ละ
น้อย น้อยโพดว่าบักพริก
ฮะ
บักพริกน้อยโพดว่า
โอ้ยโคเล่สิกันได้ก็ได้เอาอยู่บ่อ๋อเอาอยู่ไหมจัดให้จัดไป
เดี๋ยวๆ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ซิมมาก่อนอืมแซ่บแจ่วจวน
จวด
อืมแจ่วจวนอีสาน
แจวโจร เอาครับผมพี่น้องครับ
ทุกอย่างยี่สิบบาทเลยครับ
มาครับผมพี่น้องครับ
แบบคือเขาได้แล้วได้ซ่อนไว้
โอ้ยมามาพี่น้องมาโอ้ยให้ซื้อผมกันสักนะปั่นข้าวเหนียวเรียกได้ล่ะแซ่บปะ
เนี่ย
ฮะ
ต้มต้มป้ายังก็สิมีแต่น้ำมัน
โอ้กับพ้นเนาะ
มีไหนป่า
โอ้ตัวโอ้ตัวเนี่ยผู้เฒ่าว่าสิสวดแต่น้ำโอ้ยเนี่ยบอกว่ากินกินป่าเว้ยเดี๋ยวกินป่าจะมาไหมโอ้
โอ้ย โอ
ย้
ย
เนี่ยว่าสิสวดแต่น้ำว่าเลยโอ้
ต้มป้ายังสิมีแต่มีแต่น้ำบ่มีตอนมัน
ยเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยว่าสิสวดแต่น้ำเอาครับดีนะครับโอ้
ก็ ก็ก็ก็ว่าผู้เฒ่าแก่บ่ดีเนาะ
ย เอาผู้เฒ่าแขวบ่ดีกันแล้วโอ้ย
ว่าจันแน่โอ้ย
เอา เอาผู้เฒ่าแขวบ่ดีมีมีอยู่ตัวหนึ่งไอ้ผู้เฒ่าดิอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเอาครับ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 โอ้ยเออเอาโอ้ย
โอ้ เออว่าจันแน่ อืม เดี๋ยวว่าแต่มันเสียไปใส่
ยกยกไปพุ่นก็ได้บ่เขา
เนี่ย เนี่ยผู้เฒ่าว่าสีโซเต้นถามเนาะ
เออเอา
แขวบ่ดีเนาะเอ้าก็ก็ตั้งมาให้โซถามเนาะถามสุดเลย
ก็บ่ได้ตัวนี้ปนอยู่ในหัวอืม
ผมสดน้ำ
อ้าว
พี่น้ำนี่พี่
สวัสดีครับเนาะโอ
ตัวนั้นปน้เลย
เอาครับครับครับตั้งให้เลยเด้อ
อืม
ครับโอ้
โอ้ตกใจเบิด
เนี่ยผู้เฒ่าว่าสีโซเต้นถามเนาะ
เจ้าหาตอนป้ากับบ่มี
มาเร็วก็ว่าเสียผู้เฒ่าโซเต้นถามเนาะได้ว่าโซเต้นถามกันที่เขาอยู่เหมือนจะเอาตังมาไว้ให้ที่หลังผู้เฒ่าอยู่เหมือนเนาะ
โอ้สาน้ำก่อน
เออสาดำกันมาพี่น้องมา
นี่ครับซ่อนโอ้ย
มากินข้าวด้วยกันครับ
มานาน
เดี๋ยวผมขอพูดในดาบเลยเพิ่นส่งอันนี้มาให้ส่ง
ยาดอง
ยาดองมากระสืบโลกนะครับ
อืมนอนหลับนี่ส
ที่ว่ามันมีอยู่อันหนึงที่เขาเขียนไว้เด้อเด้อไอ้เด้อเนี่ยมันว่านอนหลับสบายเห็นว่ะ
กับพริกไทย
บำรุงร่างกาย
เอ้ยมันลงหลังกาย
นอนให้หลับสบายมันว่า
เออโอ้แต่ละตัวคำสิว่านอนหลับสบายเด้อโอ้ย
มันเลยบ่โด่ง
เล่นมาดูมาดามมาพี่เขาด้วยกันครับ
ตัวแหลมมันโด่งอยู่
พี่เขาด้วยกันได้ดามเลย
มาได้ มาเจออันสุดท้ายที่ล่ะนอนหลับสบายก็เลยนอนเลย
ไปดามสุรพงษ์เข้าในหนองเนาะ
อาเอาส่งมาให้
อ่าให้แต่น้ำสดน้ำมาแซ่บต้มปลามันแซ่บแต่น้ำเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวสิตักตอนลบขึ้นเนาะสนะ แล้วเสียแต่ดามเนี่ยโอ้ยเห็นข่อยเป็นคนบางข่อยมานั่นบ่อยยันนี่
อืมมันมาก
เอาไปทางหนาได้วะยาเลย
อืม
ก็เขาลำลือเนาะ
โอ้ย
ว่าแต่แกมักหอยเนาะ
อืมของดีตอนหอยเสียบเลย
แม่หมองไหนเศร้าหาแตะหอย
มาพี่น้องเว้ย
อยู่รอดได้ญ้อนหอยล่ะแต่เรา มื้อนี้
ไปดับไปดับเว้ยมาขาวพี่ไทยแม่ใหญ่เลยไทยเป็นเห็ดตัวเดียวดอก ว่าช่วงเฮ็ดกินเนี่ยเพิ่นบ่ทันเอาหลายเพิ่นว่า
มันกินเอา
มันมันสิมันสิเน่าเพิ่นว่า
เป็นหยังครับ มันสิเน่า
นี่ล่ะที่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้เมือเนาะ
ที่เขากินน้ำแล้วไข่อุ้ยไข่เต็มท้องอาญาเลย
ตัวจะได้เมื่อ
พูดเห็นบ่ไข่มามาไอ้ถามมามาหาตักดอกโซน้ำกันโอ้ไผว่าต้มบ่
ผู้เฒ่าตามหาตอนเสยวะ
แซ่บบ่ผู้เฒ่าถามหาตัวโอ้ยก็น่ะตักไว้ตักตักน้ำด้วยโอ้
พู้นน่ะ
เนี่ยเห็นแต่น้ำเนาะอ่างล่างอยู่ตอนผมมีพ่อตอนมันแต่ว่าต้มปลา
โอ้ย ก็ว่าบนเนาะ
แต่ปูอยู่ไหนผมเนี้ยครับ
เอาแม่นเนาะ
อืมงามเขา
อืม
อืม
จังกึ่งเลย
อืม
แซ่บครับผมพี่น้องเอ้ย
ก็มันก็เป็นยาบำรุงซื่อ
อืมนอนหลับสบาย
ไอ้ เขา
อืมโอ้ส่วนนี้กูมูตักได้ง่ายอย่างเด้อ
ซื้อมาตลาดเลยครับ ซื้อตลาดเลยครับว่าซื้อตลาดไหนวะทุกอย่างยี่สิบบาทวะ
ทุกอย่างยี่สิบครับ
เอ้ยทุกอย่างห้าบาทห้าบาท
โอ้ ย
สงสัยบ่ถึงยี่สิบเลย
มาถึงยี่สิบได้ดิสวัสดีสวัสดีแน่นอนเลย
ต้องกูกันเนี่ย
โอ้ยน้ำมึงแต่สอนก็พ่อเองเนี่ยมันเรื่องพี่จุ๊กเอ้ยพี่จุ๊กเอ้ยมึงสอนเพื่อนดิสอนเพื่อนดิโอ้ย
เดี๋ยว
ซื้อมาตลาดได้เว้ย
เอาอยู่สี่ซะมื้ออื่นเดี๋ยวผมสิต้มปลาไปฝากเด้อ
ทุกอย่างห้าบาท
ไม่ต้องกูไม่ต้องกู
ปลาตังกัวครับ
อืมตีดิ
บ่ต้องมีกลางเลยให้ยำหมดเลย
อืมตีดิ
เดี๋ยวผมสิส่งอีหลีผมจะเอาเฮ็ดไปให้อีหลีมื้ออื่น
อันที่ดี
แต่ผมสินั่งเฝ้านำว่าสิกินกับเขาว
ไปครับ
เอาจ้ะ
ผู้สาวถามหาแต่ป้าตักป้ามาให้ก็บ่บ่สุดแต่หนาวถามหาตอนป้ามันตักตอนป้ามาให้บ่กิน
ก็ย่างกลางเรา
เออ มื้ออื่นสิต้มปลาตะโกไปให้ยังวะ
อืม
เสียบ่ครับ
เสียบอยู่ครับ
โอ้แต่ว่าส่วนนี้
อืม
สังเวยลิขสิทธิ์ไว้เด้อส่วนนี้โอ้
ตอนนี้เฮามาอยู่อันหลังฝายราศีแล้วครับฝายราศีเปิดช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเด้อเอาเด้อผมผมสูนอยู่เด้อ
บ่มีอยู่
บ่ฮู้ว่าป้าหยัง
บ่ก็เอาหินออกซื่อๆเก็บหินออก
นี่ก้อนบักโคนบักใหญ่เลย อยู่ในซอก
เอาออกเลย เอาออกเลยเอาเก็บหินออกเลย
มึงไปแล้วไปแล้ว
อือ
ผมสูนอยู่
อ๋อ
สู้นิ้ว
สูนหยังโอ้
มาเด้อขวนเลย
ได้แล้วครับ
มาเด้อขวัญ
ตัวแรกของวัน
สวัสดีพ่อ
พอดีจะคอยฝอตัวหนึ่ง
ไปละเอาหินมาทับไปทางไหน ไปไปไปลงไปน้ำเพลินไป
ไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
เอ้ยไปเห็นกัน
เนี่ยบ่ได้ลงมาบ่หึสิย่างไปพุ่น
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวอยู่วะ
โอเคครับผมหาหากินในหินแหละครับผมพี่น้องครับ
นี่โอ้ยว่าลงมาผู้ใดก็ลงมาก็มาวานแจก
เอ้า
พี่น้องเอ้ย
คนบ่ได้งมหมดซ้ำ
มันเบิดแล้ว
มันมันเป็นหินพระลานวานไปหนีเลย
เอาเอา เอาเอาใส่ไว้เดี๋ยวข่อยจะเป่าใส่มึงไง
ไปสตาร์บ่
ฮะ
ตะแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใส่ไว้
เนี่ย ลุง ลุง
เม่นแล้วบ่
กัดกัดหางโยนใส่ไก่ๆคน
อย่าอย่าอย่า
โยนโยนไก่ๆพอเอ็ดเด้อ
อย่า
เดี๋ยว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 ที่หาน้อง
เออยิงหางมันโยนโยนโยนไปพุ่นโยนทางพุ่นน่ะ
บอกให้ลงไปหุ่นเลยหุ่นคนเต็มอยู่
ไม่ลืม
งับ
โอ้ปรากฏ
ตัวข้าง
งับขึ้นอยู่
อ๋ออันนี้ตั้มเลยเลยที่เนี่ย
เอา
คือบ่เห็นนำแน่ อู้แต่ว่าตัวหนึงอยู่นี่เลยครับ
โอ้ย ขาดไงนี่
ไปใส่หนอวะ
บ่ถ้าถ้าพ่อนี่
นี่เสียเอ็ดเอา
อันนี้ไว้ไอ้
ฮะ
หอยหอยหอย
นี่ละหอยนี่ละของแท้
ดมเบิ่งกันเหม็นบ่
ครับผม
อย่ายกขึ้นสูงเลยสิล่ะ
โอ้นั่น โอ้ย
ว้า ให้เบิ่งกันไปปะดู เสร็จเลย
ค่อยค่อยกั้งบ่
ปะบ่ปะอันนี้
ปลาบู
ไปจน
มันไปจดดูดิ
ไปจน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว อยู่นี่หลายอยู่นี่ในโขดหินนี่หลายผมแย่ออกไปแตกออกไปเลย
โอ้ยแย่ๆเลยมันจะถือเอาลงแผงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากันไปจดกัน
เอาเอาเดี๋ยว
เอาไปเถอะ
ผมผมไปอีกหอยก่อน
โอ้ยหนุนดิ
บ่คอยหน่อยเกือบรู้บ่คอยหน่อย
โอ้ยได้แล้ว
เออ
ไปยัง
ไปจนไปจน
ไปรวย
ไปในการหาง
ไปอีกเลย
บ่มันต่ำหินตี
เอ้า มันกินได้บ่เนี่ย
บ่ได้ก็เอาไปใส่กระสังไว้รถ
โอ้
โอ้นี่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 ไอออกไปหาไอแล้วเด้อ
โอ้
ออกไปแล้วออกไปแล้วเห็นปะซูนปะ
ไปละบ่ไปละไปละ
โอ้โอ้
โอ้
หินบ่เฮ้ย
โอ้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 
โอ้ โอ้
หอยอ่ะ
โอ้ย
อ่าอี
โอเคเลยตั้มที่ไหนตั้มที่ไหน
เสือบู
ว่าเนี่ย
เอียงมันคือขาดวะนี่ฮึ
เฮ้ย
หินกัดมัน
นี่
บ่มันเป็นสัญลักษณ์ของมันดอก
เขาตันหาง เขาตันหางปล่อย
สัญลักษณ์โอ้ผีบูโอ้ยกันกันไปก่อนโอ้ยจำได้อยู่เนาะพี่ตัวเดียวเนาะตัวใหญ่เนี่ย
เห็นนี่แล้ว
เนี่ยโอ้
ไอ้ยะ
ไม่อะ
จับ
หางมัน
เออ
ป้าบ่
ก็กุ่นเหมือนเดียวนั่น
โอ้ย
มันหิน
เห็นครับ
ว่าจะไปจกด่ากันดีบ่
เฮ้ยโอ้ยคนหนึ่งมันสิเอาป้าคนหนึ่งเอาดาบมาใส่กันเนาะ
โอ้ยรีบเอามาตัวแต่เดี๋ยวตามไปหน่อยสายมุดสายมุดก็สายหอยหมด ลุ้นกันต่อไปครับอยู่หน้าฝายครับโอ้ยอยู่หลังฝายเนาะ
ออกไปแล้วอยู่นี่แฮะ
นี่มันออกไปไหนอยู่ในเหวะ
ยืนนี่เห็นแหละ บัว
ออก มันออกจากไหนออกอยู่ในเห
เล่นเล่นได้หินไง
เอามุดกันต่อไปมุดหาได้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย
บ่
ต้องเอาหินออกใหญ่เอาหินใหญ่ออกก่อน
โอ้ย
แล้วต่อแม่เขาไปเลย
โอ้มันสิมันสิได้เอารถมันยกออกดินี่จะไหนฟอบ่ครับ
สอนแรงก่อน ไปพ่อ
อู้
ฟอบ่
เจ้าบักใหญ่หนึง
เอาหินออกเอาหินออก
เดี๋ยว
เอาหินออก
เมื่อกี้ไล่ออกจากอันหู้มัน
บ่มัน
อันบ่ทัน
มันป้ามันหินตัวอันใหญ่ๆไหม
ป้า
บ่
โอ้ยนุ่งได้แล้วบ่โอ้ยนุ่งแม่งได้แล้วบ่จังนี่ต้นรุ่นเบาเอ็นได้ละ
ว้าว
เออ นี่ละ
โอ้ยพากันอ่อนพากันหมุดอ่อนๆเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้ตาดำตาแดงอยู่ครับ
ย โอ้ย คนไล่ออกเย็นว่าเพิ่นน่ะขึ้นมาจับมือเปล่า
ครับครับพี่น้อง โอ้
เห็นปะเดี๋ยวโทษด้วยครับเด้อ
โอ้ โอ้ค่อยๆตอบมาหน่อยคุยตั้งแต่กับหมุดคอยหนูเรื่อยคอยตุ่มเนาะฮะเอาครับลุ้นกันครับพี่น้องโอ้
นั่นโอ้
โอ้อาญาเลยโอ้
ย ไอ้ยา
ย
โอ้ยจับกึ่งเลย
เมื่อนะครับพี่จังกี้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยา
เอ อพี่ป้าพี่น้องเอ้ย้
อุ ย
โอ้ย
พี่น้องมึง
เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ยนี่นี่เป็นส่วนหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยพี่
ไอ้ยา
พี่อยู่ทั้งพี่กับพี่ครับพี่น้องโอ้ยมาทานมาทานครับพี่น้องโอ้ยครับวันนี้อยู่ไสครับนี่ครับเอ้ยอยู่อยู่อยู่ไสหนอ
อยู่ข้อนี่ครับ
ฮะ
ข้อของบุญ
โอ้มันขอทางเขาเดียวมากเนาะ
โอ้มันขอทางของน้องสายใหญ่น่ะบ่ครับ
ไหน
โอ้
แมนแมนแมน
มันขออบตน่ะบ่
บ้านบ้านบ้านพ่อพี่เทพมันบ่
นี่ไหมข้อนี่ไหม
บ่
บ้านพ่อพี่เทพ
เทพใด
ฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาทานครับมาทานครับเพราะว่าเพิ่นเคย
พ่อนี่แม่ฝ่านนตุนนี่รอนนตุน
เออ
เพิ่นเคยมาออกจังซี่ล่ะเพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ FC ครับ FC บันคอครับ
แมน
บันคอยังก็
ของบุญครับ
มันขอมือครับ FC มันขอมือคือเด้อครับเด้อ
เออแต่เนี่ย
มานมานครับมานมาน
เนี่ยมันก็อยู่ข้างวัดน่ะ
ไอ้มันหมายสุขคนเด้ออุ้ยไปยัง
สู้อยู่สู้อยู่
สุดหอย
ไปตุ่มมุดตุ่มเขาดิ
อุ้ยไม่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 มึงไงเลยครับไม่แห้งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาใหม่ก่อน
มายุ่งบ่
โอ้ครับโอ้ไปอยู่ครับ เออเอาแล้วเอาแล้วใหม่ค่อยๆตุ่มค่อยๆตุ่ม
ใช่
เออครับผม
กำลังไล่หินอยู่
ไรหิน
กำลังกำลังใน
เขาให้ไรป่า เอาพี่น้องรุ่นครับครับต่อไปครับไปไหนพอปะ
พาไปเสนอบัด
พูดพูดครับพูดครับพูดครับพอป้าแล้วปะครับ
พ่ออยู่
ป้าครับ
ปลาขาว
ปลาขาวนี่คือใบดำครับพี่น้องเอ้ยไปไหนครับถ้าผุนไปไหนฮะ
ยังกำลังเปิดหินอยู่
เพื่อนหิน
เปิดหินให้ป้ามันออกไหม
บอกโอ้มันจะเปิดเบิ่งไงบ่ล่ะ
โอเค ไม้งามอยู่ แต่ว่าพระท่านพอป่ะ
อ่า อืมอ่าหนุนครับพี่น้องหนุนกันต่อไปอีกครับ เออเอาเอาได้ปะ
โอ้ยเกือบพอท่านได้แล้ว
อืมเอาให้พี่น้องมึงเนี่ยให้พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้ยเกือบพอท่านพี่น้องเอ้ย
เอาครับให้พี่น้องมึงเนี่ยหน่อยพูนขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย ไว้แห้งหินไอ้ป้าในหิน
อืม
ผมวันนี้ไปตัวหนึ่งยังแหอยู่
โอ้ย
เป็นไงครับทันปะ
เหลือเปรี้ยวสามตัวจีตัว
อู้ได้ปะครับเอา
เออ ยังอยู่ปะ
ให้
อยู่เข้าไปในแหเลย
ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง
โอ้ยยังอยู่นี่แหอยู่ โอ้ยไรยากครับพี่น้องเอ้ยป้านี่หีโอ้ป้านี่หิน โอ้ยไฟแห้งสุดไหม
เอ้ยสุดว่า
ฮะผมก็เอาเจ้าตัวเก่านั้นมันออกบ่ได้อยู่นี่
ไปครับป้าป้าเป่าวะ
แต่ว่าซุปไว้ได้แหน่ะปลาขาวนั่นน่ะ
หมอเป็นไงครับทั้งหมดครับ
ผมสู้อยู่
หลุดออกจากแหไหลออกจากหินเลย
อยู่นี่แหอยู่เนี่ย
ใส่อะไรเหียอยู่ใส่โอ้ย
หลุดเข้าไปแล้ว
โอ้เหียได้หน่อยเองเดือน
โอ้ออกบ่ได้เอาไว้ในแหงแล้ว
น้ำ น้ำให้ข้อครับพี่น้องโอ้คุณครับคุณเพิ่นขึ้นเรือเพิ่นขึ้นเพิ่นถือชนะ
อู้ยยังวะ
เจ็ดแปดตัว
ว่าแห้งวะ
หึเพิ่นถือชนะเจ็ดแปดตัวสิบตัว
นี่ตัวหนึงอยู่เตียนเลย
ว่าแห้ง
อยู่เตียน
นะครับเพิ่นเอาออกจากหูครับหูหินครับหูหินหูหิน
โอ้ก็ตก
ได้หลายเพิ่นได้ครับวันขึ้นได้เทื่อมันได้เทื่อเจ็ดแปดตัวนี่ตอนนี้กำลังใจนี่ครับไม่ครับท่านพี่ครับฮะมันจะใส่หัวถ่วงที่ใส่หัวโอ้บานเลยพี่น้องครับใส่
ว่าแห้งวะป้า
รถจ่อย
นี่ครับรุดบ่ครับรุดครับปล่อยครับ
รถออกแล้ว ออกแล้ว
เอาพี่น้องติดตามครับ มันออกจากหูมันมันว่า
อือ
หูหินมาเลยหูหินมันมัน
ออกจากหูหิน
เห็นแต่ปลาเป่าอยู่นี่ละ
โอ้ยโอ้ยลุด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 เออเออเอากระสังไปที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โอ้
ไอ้ยังไงครับ
อีสานโม
ปลาเป่า
นี่ครับ
ปลาเป่าปลาเป่า
ป้าเป่าบ่ครับ
บ่
เขาไปให้เอาป้าเป่าได้
บ่เป่าผมบ่เอาดอกให้มันกัดเขา
นี่ครับเอามานะครับ
สาม สองหนึ่งด้วย
อืมเอาครับจวดโอ้มามาครับพี่น้อง หลังเขื่อนหลังเขื่อนครับบรรยากาศครับโอ้สุดยอดให้บรรยากาศลมเย็นๆมุดขึ้นมุดลงอยู่เนาะมุดหัวป่าหมดเหรียญนอนเลยเนาะโอ้หายใจยาวตัวเนาะหายใจยาวตัวตัวเนาะ
ฮึบพุบพุบ
พูดโอ้หมดไปซื้อมาทำอะไรได้การหาหัวมาเลย
มันมีท่อนไม้
เนี่ยว่าไม่ง่ายไหมบ่ครับ ครับประคองกลางบ่ครับ
เขาอยู่ได้
เออเออเออเอาไว้ก็ได้
นี่
ผมไปยัง
เดี๋ยว
เนี่ยมามา
เอาเอา
มาพี่พี่
เอาไว้ก็
เอาครับลุ้นกันต่อไป
เจะจับบ่แม่นแขนเจ้าสั่นคนแขนยาวมาจับ
เอา โอ้ไม่จำหอมกันเด้อ
โอ้ได้อีกแล้วอู้นี่ตัวหนึงโอ้เพิ่นวานวานเลยกับได้วานนั่นมาทานเนาะนี่ยังยังยังอยู่เลย
นะครับอู้
ยังอยู่เลยยังอยู่เลยไปเหยียบอยู่หันแล้วพุดพุดเลย
มันมามามาเอา
ยังอยู่เด้อ
มันเอาป้าเอาป้าครับเอาป้าแถวนี้เอาป้าครับ
ไปเหยียบอยู่
มันโดนขอนไม้
อืมฮะมันมันดูท่อนไม้บ่
มันค่อยเอาออกไปได้ มันสบหัวเลย
อืมว่าก็มีเลยเนาะ
อืม
โอ้ยมันโอ้ย จะได้นี่เอาปลาย่ำคนบินมาแล้ว
อืม
หอยเยี่ยมคนบิน
นะครับมาบ่
ยังไม่เจอเลย
บ่
เจอขอนไม้
นั่นนั่นน่ะอู้อู้อู้
นี่ไงครับ อู้อู้อู้ป้าปะครับ
ป่าป่า
บ่ว่าได้หินได้ปะครับได้ปะได้ได้ปะครับอ๋อพี่น้องมึงนี่ครับไอ้พี่น้องมึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
มันคือว่าไง
เออขอบคุณครับ โอ้ทุกคนกันเลยครับมามาแล้วครับ
โอ้ว่านนี่เขาทานเนาะว่านรอฟังไปเลยเนาะ
เอามาโอ้ปากกาครับมามาแล้วพี่น้องครับติดตามมาครับลุ้นกันต่อไปเอ้ย
โอ้
โอ้
เกือบว่าเกือบว่าท่านโต้มันลอยขึ้นมาก่อน
โอ้ ปะดาปะดาปะดา
เบิดแล้วมั้ง
เอาติดตามครับพี่น้องข้างบนเป็นยังไงครับ
ขยับขึ้นอีกครับนี่หน่อย
ขยับลงหรือขยับขึ้นครับ
เจ๊ขอขอยักลงข้างล่างหน่อยนิดนึง
โอ้กระซึบกระซึบแซะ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 ลงเนาะ
กระแซะลง กระแสะลง
เออกระแซะลงข้างล่างเนาะ
แต่แต่ผู้บ่าวอุดรจะรู้ไหมครับคำว่ากระแสะกระแสะ
ลงล่างลงล่างสักเล็กสักน้อยเนาะ
กลางเอากลางๆนะ
มัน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 ขึ้นบนมันมันถือเลยไหมเนาะมันถือถือไหมอ๋อลงลงล่างๆสักหน่อยเนาะ
ไปครับผมพี่น้องครับ ขึ้นกันแล้วครับได้เวลาพอมาสมควรกันแล้วครับผมไอ้ยสมมาภาควร ผมพี่น้องครับเบ็ดชีเบิร์ดแล้วครับผมต้องลาพี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ โอเคอยู่ ถือว่าแจ๋วเลย เล่นไอ้หลังฝาย